ผมขอตำหนิ นางสาวอุ๊งอิ๊งชินวัตร หัวหน้าพรรคเพื่อไทย เมื่อไปให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว ผู้สื่อข่าวถามว่าช่วงสงกรานต์นี้จะไปปฏิบัติภารกิจที่ไหน นางสาวอุ๊งอิ๊งตอบว่า จะไปเที่ยวฮ่องกง จะไปกับครอบครัวไปกับคุณปอและลูกๆ คุณปอก็คือสามีของคุณอุ๊งอิ๊ง ผมจะไม่ตำหนิเลยหากนางสาวอุ๊งอิ๊ง เป็นเพียงแค่หัวหน้าพรรคเพื่อไทย เพราะตอนนี้ไม่ได้เป็นรัฐมนตรี และก็ไม่ได้เป็นสส เป็นเพียงหัวหน้าพรรคเพื่อไทย การไปเที่ยวต่างประเทศ นางสาวอุ๊งอิ๊งก็ใช้เงินส่วนตัวอยู่แล้ว ไม่ได้เกี่ยวกับเงินภาษี ไม่ตำหนิ แต่ที่ต้องตำหนิ ว่ามีวุฒิภาวะที่ต่ำเพราะ นางสาวอุ๊งอิ๊งเป็นประธานคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ คณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติขอเงินรัฐบาล นายเศรษฐานายก อนุมัติงบกลางให้ 5,000 กว่าล้าน และก็เป็นนางสาวอุ๊งอิ๊งนี่แหละที่แหกปากไปทั่วประเทศว่าจะจัดงานเทศกาลสงกรานต์ให้กลายเป็นเทศกาลสงกรานต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ใช้คำว่า World Water Festival The สงกรานต์ Phenomenon ปรากฏการณ์สงกรานต์ระดับโลก แต่นางสาวอุ๊งอิ๊งในฐานะประธานซอฟต์พาวเวอร์ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ประกาศจะเล่นสงกรานต์ยาวเป็น10 กว่าวันเนี่ย ตัวเองเปิดตูด หนีไปเที่ยวต่างประเทศกับครอบครัว และลูกๆคำถามคือมีวุฒิภาวะไหม ประกาศไปทั่วประเทศว่าจะทำให้เทศกาลสงกรานต์กลายเป็นเทศกาลระดับโลกแต่ตนเองเปิดตูดหนีไปต่างประเทศ ทำไมไม่มาเที่ยว ถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นเทศกาลสงกรานต์ระดับโลก ทำไมไม่ไปเที่ยวถนนข้าวปุ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด คุณพ่อไปเชียงใหม่แล้วตัวเองก็มาขอนแก่น เพราะตัวเองนั้นเป็นประธานซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติเบิกเงินขอเงิน งบประมาณซึ่งเป็นภาษีของประชาชนไป 5,000 กว่าล้านมาโปรโมทเทศกาลให้กลายเป็นเทศกาลระดับโลกแต่พอถึงช่วงเวลาราชการ ช่วงเวลาเทศกาลตัวเองกลับดอดหนีไปเที่ยวต่างประเทศ อย่างนี้มันไม่มีความรับผิดชอบครับ พูดไปเฉยๆแต่ตอนปฏิบัติไม่ทำอย่างนี้ ก็ต้องตั้งคำถามกับ ท่านผู้นำทักษิณว่า DNA ของท่าน ทำไมไร้วุฒิภาวะอย่างนี้ ทำไมไม่รับผิดชอบอย่างนี้ DNA ของท่านถ่ายทอดผิดพันธุกรรมหรือเปล่านี่คือประชาชนสงสัย